ท 8, 2, 7, 3ขา Big j u โ b o ลายเฉพาะตัวตัตัวนุกโอเคโอเ Library presents the next era of modern trailer sounds the new gold standard in your face cutting edge ready to use ที่8273ขาบิ๊กจัมโบ้ลายเฉพาะตัวทำนี้ครับรอบนะครับชัดเทปที่ขานีน่ไยกินกับทัวฟา้านอ่ะอีกรอบ ทดองเรื่องคุณภาพผ่านครับชมคลิปส่นวนคว้างกันต่อเลยครับ hey. เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับกำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับต่อมานะครับนิ้วโป้งมาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับนะครับทีนี้เราจะจับบูมแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับแบบนี้นะครับโคนเล็บโคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมลางมาให้ติดหลังมือเลยครับหักข้อมือขึ้นนะครับตั้งศอกให้ศอกให้ตั้งฉากขนาดกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปลาลูกดอกนะครับก่อนกว้างนะครับจับล้มหลวมนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนความรู้สึกล้มหลวมไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปลาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เพาข้อมือหักมานแบบนี้นะครับการกว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัดให้ขหมุดรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมมลแรงจะเลี้ยวกับนะครับอย่ากว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับโอเคครับ